สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI หรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีๆแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับมาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับชื่อแรกนะครับคุณธนวินนะครับทอทงนะครับทอทงเขียนแบบนี้โค้งๆแบบนะครับเหลี่ยมๆเยอะแล้วนะครับคุณทอธนวินทอทงนอหนูนะครับวอแหวน นอหนูทอทหารนะครับจบด้วยรอเรือกลันนะครับคุณธนวินต่อไปนะครับคุณทินภัทรนะครับ คุณทินภัทรทอทหารนะครับ นอหนูนะครับแล้วก็พอสำเภาทอทหารนะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือกลันนะครับคุณทินภัทรนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับชื่อของคุณกมลวรรณ กอไก่นะครับ มอม้านะครับแล้วก็ต่อด้วยลอลิงนะครับตัวนี้ยกปากกาเนาะแล้วก็คำวอแหวนนะครับแล้วก็รอหันนะครับก็ จบด้วยนอนีนนะครับคุณกมลวรรณ ต่อไปนะครับชื่อของคุณวิสุวัฒน์นะครับวอแหวน นะครับสบฤษีนะครับแล้วก็วอแหวน นะครับแล้วก็มาจบด้วยต่อเต่า นะครับคุณวิสุวัฒน์ประมาณนี้นะครับยกปากกาเยอะนิดนึงนะครับแต่ทุกตัวอักษรนะครับมีความหมายที่ดี นะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณบลูในบลูในบอใบไม้นะครับ รอเรือนะครับสระไอ นะครับแล้วก็จบด้วยนอหนูนะครับคุณบลูในต่อไปนะครับชื่อของคุณพัชรินนะครับพอพานนะครับชอช้างนะครับรอเรือนอหนูต่อทหารนะครับรอเรือกลันนะครับคุณพัชรินนะครับประมาณนี้ ต่อไปคุณธีรพัฒน์นะครับ ธีรพัฒน์ทอทง สระอีนะครับรอเรือพอสำเภาทอทหารนะครับแล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับใส่ไม้หน้ากากนะครับคุณธีรพัฒน์ ต่อไปคุณธัญชนกนะครับทอทงเมื่อกี้เหลี่ยมไปแล้วเอาโค้งๆนะครับทอทง นะครับแล้วก็นอหนูยอยักษ์ชอช้างนะครับนอหนูจบด้วยกอไก่นะครับคุณธัญชนกประมาณนี้นะครับต่อไปคุณนราทิพย์นะครับ นอหนู รอเรือสระอาทอทงนะครับจบด้วยปอปานะครับคุณนราทิพย์ ต่อไปนะครับคุณธิดาพรเอาโค้งๆโค้งๆนะครับทอทง สระอินะครับดอเด็กสระอาแล้วก็พอพานนะครับจบด้วยรอเรือนะครับธิดาพร ต่อไปคุณสุนิชานะครับสอเสือ นอหนูชอช้างนะครับจบด้วยสระอานะครับคุณสุนิชา ต่อไปคุณหนูดีนะครับน่าจะเป็นชื่อเล่นเนาะหอหีบนะครับนอหนูดอเด็กสระอีนะครับหนูดี ต่อไปคุณพานุวัฒน์นะครับพอสำเภา สระอานอหนูวอแหวนนะครับแล้วก็ต่อเต่า นอหนูกรัน นะครับพานุวัฒน์ ผิด ต้องเป็นทอผู้เท่านอหนูกรันก็ยัดเอาใหม่นะครับทอ พอสำเภานะครับสระอานอหนูนะครับวอแหวนทอผู้เท่านอหนูกรันนะครับคุณพานุวัฒน์ประมาณนี้อันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกอันนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปคุณพัสกรนะครับ พัสกรพอพานนะครับ สอเสือกอไก่นะครับจบด้วยรอเรือนะครับใส่ไม้หน้ากากนะครับคุณพัสกรต่อไปคุณมงคลนุสรณ์นะครับ มอม้า นะครับงองูคอควายลอลิงนะครับแล้วก็นอหนู สอนนะครับสอเสือ รอเรือนอเนนกลัดนะครับคุณมงคลนุสรณ์ ต่อไปนะครับ คุณมงคลนะครับมอม้า นะครับงองูคอควายนะครับแล้วก็จบด้วยลอลิงนะครับ มงคล ต่อไปคุณมนทนนะครับมอม้า นอนเนนนะครับตอนนามนโทนะครับ จบด้วยลอลิงนะครับ คุณมนทน ต่อไปคุณ กิจจา กิจจานี่ก็ไก่นะครับ จอจานนะครับ จอจานอีกตัวนึงจบด้วยสระอานะครับ คุณกิจจา ต่อไปคุณ นันทพงศ์นะครับ นันทพงศ์ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับ เขียนไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ นอนเนน นะครับ แล้วก็รอหันใช้สองหยัก แล้วก็ดอชดา ถอฐานพอพาน แล้วก็จบด้วยงองูนะครับ คุณนันนันทพงศ์ประมาณนี้ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ต่อไปชื่อของคุณอมเรศนะครับออ่าง นะครับมอม้าสระเอรอเรือ แล้วก็จบด้วยสอสลานะครับ คุณอมเรศ แล้วก็ชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คุณน้ำเพชรนะครับ นอหนูนะครับสระอัมสระเอพอพานนะครับชอช้าง จบด้วยรอเรือนะครับ สระอัมไม่โทนะครับ คุณน้ำเพชร โอเค ก็น่าจะประมาณ สิบกว่าชื่อเนาะ อาจจะถึงยี่สิบชื่อด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ฝากดูคลิปในส่วนของอ ทั้งเพจ Facebook นะครับ ทั้งช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่ำรวย มีเงินทองใช้ มีความสุขทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ